สวัสดีค่ะเพื่อนๆวิดีโอนี้เอกทำเพื่อ ท้าดวลคนไทยออกมาเต้นซัลซ่ากันนะคะ เป็นวิดีโอพื้นฐานมากๆนะคะที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เอได้อธิบายอย่างละเอียดไว้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเต้นตามได้ แต่ละขั้นตอนนะคะ แต่ละจังหวะแต่ละก้าว ไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วถ้าใครคล่องแล้วในวิดีโอนี้ก็เอาไปเต้นกับเพลงจังหวะช้านะคะซัลซ่าช้า อีกวิดีโอหนึ่งได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกวิดีโอหนึ่งที่ เป็นซัลซ่าจังหวะเร็วขึ้น แต่ว่ามีการนับให้เข้ามาช่วย ซึ่งทุกคนสามารถเต้นตามได้ง่ายขึ้นนะคะ และก็เข้าใจได้ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าโหมด การท้าดวลกัน ขอฝากติดตาม Facebook Instagram ของทั้งกลุ่มแล้วก็ส่วนตัวของเอด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ทราบข่าวสารใหม่ๆ วิดีโอใหม่ๆ เราจะได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปเลย มาแยกแต่ละก้าวกันนะคะ ในวิดีโอทั้งหมดที่เรา จะเต้นกับเพลงก็คือ ทั้งหมดว่าเราจะต้องเดินยังไงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  1 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอเคค่ะ วันนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน แล้วก็มาเจอกัน challenge หน้าค่ะ ท้าเต้น วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย